คุณอาจเคยได้ยินชื่อ F ห้า Tiger เครื่องบินขับไล่เล็กๆ ที่เกิดขึ้นในยุคสงครามเย็น เครื่องบินที่ถูกมองว่าธรรมดา แต่กลับมีเรื่องราวไม่ธรรมดา เพราะมันถูกใช้ในสงครามจริงมาแล้วหลายทวีป และยังคงบินอยู่บนท้องฟ้าของประเทศไทย มาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ xStoriesTeller จะพาคุณย้อนเวลาสู่เรื่องราวการถือกำเนิด การรบจริง และการสืบทอดตำนานของเครื่องบินรบ ที่ถูกเรียกว่าเสือโคร่งแห่งเวหา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โลกอยู่ในเงื้อมมือของสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาและโซเวียตกำลังแข่งขันกันด้านเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบยุคนั้นมีขนาดใหญ่ ราคาสูง และต้องการสนามบินที่ทันสมัย แต่สหรัฐต้องการเครื่องบินอีกแบบ เครื่องบินที่ราคาถูก บินได้ในสนามบินขรุขระ บำรุงง่าย และสามารถส่งออกให้พันธมิตรได้จำนวนมาก บริษัท Northrop จึงสร้าง F ห้า Freedom Fighter และพัฒนาต่อเป็น F ห้า E Tiger ทู เครื่องบินขับไล่เบาที่มีจุดเด่นคือ ราคาถูกกว่าคู่แข่งเกือบครึ่ง น้ำหนักเบา คล่องตัวสูง บำรุงรักษาง่าย ความเร็วสูงสุดมัค หนึ่งจุดหก ผลที่ได้คือ F ห้า กลายเป็นสินค้าส่งออกดาวเด่นของสหรัฐ ประเทศกว่า สามสิบ แห่งทั่วโลกนำไปใช้งาน F ห้า ได้รับการพิสูจน์ครั้งแรกในสนามรบเวียดนาม ทอสหรัฐส่ง F ห้า ไปประจำการกับกองทัพอากาศเวียดนามใต้ ทำหน้าที่โจมตีภาคพื้น และสกัดกั้นในสภาพสนามบินเล็กๆ ที่ไม่สามารถรองรับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ได้ แม้จะไม่ใช่ดาวเด่นเท่ากับ เอฟ สี่ Phantom แต่ F ห้า ก็พิสูจน์แล้วว่ามันอึด ทน และรบได้จริงในสภาพการรบแบบกองโจรและป่าเขา สหรัฐยังใช้ F ห้า เป็นเครื่องบิน Aggressor ในการฝึกนักบินของตนเองเพื่อจำลองเครื่องบินมิกของโซเวียตในการฝึก dogfight หลังการปฏิวัติอิสลามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อิหร่านยังคงมี F ห้า ที่เคยซื้อจากสหรัฐอยู่ในครอบครอง เมื่อสงคราม Iran Iraq ปะทุขึ้น F ห้า กลายเป็นเสือโคร่งของเปอร์เซีย ที่ถูกนำไปใช้จริงในภารกิจโจมตีและป้องกันน่านฟ้า แม้จะเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่ทันสมัยกว่า เช่น Mirage เอฟ วัน และ มิก ยี่สิบห้า แต่ F ห้า ก็สามารถทำลายเครื่องบินศัตรูได้หลายลำ ด้วยความคล่องตัวและนักบินที่มีฝีมือ หลายครั้งมันถูกใช้เป็นเครื่องบินโจมตีแนวหน้า เสี่ยงสูง แต่ก็สร้างความเสียหายให้กับอิรักอย่างมาก F-5 ไม่ได้ถูกใช้งานเฉพาะในเอเชียหรือตะวันออกกลาง ประเทศในแอฟริกา เช่นเอธิโอเปีย และเคนยา ต่างก็ใช้ F-5 ในสงครามชายแดน เอธิโอเปียเคยนำ F-5 ไปดวลกับมิกของโซมาเลีย และสามารถคว้าชัยได้ด้วยความคล่องตัวและอาวุธที่เชื่อถือได้ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่า F-5 แม้จะเป็นเครื่องบินเบา แต่ก็ไม่ใช่เบาใจในการรบจริง ประเทศไทยรับมอบ F-5E Tiger ทู เข้าประจำการครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยยาวนานหลายสิบปี ภารกิจของ F-5 ในไทยมีทั้งการลาดตระเวนชายแดน การป้องกันน่านฟ้า การฝึกซ้อมรบผสมกับพันธมิตร นักบินไทยหลายรุ่นเรียก F-5 ว่าครู เพราะมันคอยฝึกสอนพื้นฐานการรบกลางอากาศ และสอนให้รู้จักศิลปะการ dogfight อย่างกาลเวลาผ่านไป กองทัพอากาศไทยไม่ได้ปลด F-5 ออกง่ายๆ แต่เลือกที่จะอัปเกรดครั้งใหญ่ ให้กลายเป็น F-5TH Super Tigris เรดาร์ AESA ล้ำสมัย รองรับอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล บี วี อาร์ ระบบ Avionics และสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ ผลลัพธ์คือเสือโคร่งเหล็กที่ฟื้นคืนชีพ พร้อมบินเคียงข้าง เอฟ สิบหก และกริปเปนในยุคปัจจุบัน จากเวียดนามถึงตะวันออกกลาง จากแอฟริกาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F-5 พิสูจน์แล้วว่า ไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแพงก็สร้างตำนานได้ และสำหรับประเทศไทย F-5 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการพัฒนา การต่อเนื่อง และความกล้าหาญของนักบินไทย ทุกครั้งที่ F-5 ทะยานขึ้นฟ้า คือการย้ำเตือนว่า เสือโคร่งแห่งเวหายังไม่เคยสิ้นเสียงคำราม นี่คือเรื่องราวตำนานแห่งเวหา หากคุณชอบสารคดีแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่าจาก xStoriesTeller ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกโลกทหาร ประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน